สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวเส้นหมี่นุ่มอร่อยอร่อยอร่อยถึงใจนะคะ เนื้อนุ่มๆนะคะ เป็นบะหมี่ที่มีเส้นนุ่มๆมากๆ อร่อยอร่อยนะคะ น้ำลายหกแล้วนะจ๊ะ มากินกันได้เลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังร้อนอยู่ก็เลยตักเข้าปากไม่ได้จ้าร้อนๆจ้า อร่อยนะคะ ก็เป็นก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยค่ะมา เต้าเจี้ยวนะคะ เต้าเจี้ยวรนพร้อมผัก มีมะเขืออร่อยอร่อยนะคะ เต้าเจี้ยวรนนะคะ มีพริกกะทิเข้มข้นมากๆนะคะ อร่อยสุดชีวิตเลยค่ะ จิ้มน้ำเต้าเจี้ยว แล้วก็ปลาช่อนนี่โอ้โหสุดยอดเลยค่ะ ปลาช่อนก็สุดยอดปลาช่อนตากแห้งนะคะปลานิลตากแห้งอร่อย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 ถึงใจนี่นะคะปลานิลตากแห้งนะคะ อร่อยมากนะคะ กรอบแล้วก็อร่อยเนื้อนุ่มๆก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ